Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย จวก แปด ปีนายกตู่ ระบบอุปถัมภ์เฟื่องฟู เอื้อประโยชน์พวกพ้อง ภรรยาฟรี เงินหลวงจ่าย สบายกระเป๋า สวตั้งเมียมาเบียดเบียนเงินตำรวจและทหาร ผลาญภาษีประชาชน ยี่สิบสาม สิงหาคม นางสาวอรุณีกาสยานนท์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงข่าวการแจ้งความดำเนินคดี สตท.หญิง อนุภรรยา ของสว ลากตั้ง ทำร้ายร่างกายลูกจ้าง ซึ่งเป็นทหารรับใช้ในบ้านพักจนนำไปสู่การเปิดโปงใช้เส้นสายหาประโยชน์กับระบบราชการ รวมทั้งการทุจริตในหน้าที่ สิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนของยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาที่กัดกินประเทศจากผลพวงของระบบอุปถัมภ์ที่เกิดขึ้นในหน่วยงานราชการในทุกระดับภายใต้ระบอบประยุทธ์ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา นางสาวอรุณีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยการทำรัฐประหารสานต่ออำนาจด้วยการออกแบบรัฐธรรมนูญปี หกสิบ แต่งตั้งทหารและตำรวจรวมทั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สนช มาเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเพื่อค้ำจุนอำนาจยกมือเลือกตัวเองมาเป็นนายกก่อเกิดเครือข่ายโครงสร้างอำนาจที่ทำให้ระบบราชการไทยในช่วง แปด ปีของการบริหารงานโดยพลเอกประยุทธ์เกิดการวิ่งเต้นเส้นสายใช้เงินซื้อขายตำแหน่งกันอย่างโจ่งแจ้งจนเกิดคำถามใช่หรือไม่ตลอดจนใช้กติกาเอื้อพวกพ้องตนจนมีบรรทัดฐานใหม่นาฬิกายืมเพื่อนไม่ผิดบ้านหลวงอยู่ฟรีภาษีประชาชนสิ่งเหล่านี้คือสังคมอัปลักษณ์โดยฝีมือพลเอกประยุทธ์ วันนี้ประชาชนเกิดคำถามว่าใครคือคนแต่งตั้งตำรวจหญิงคนดังกล่าวเข้ารับราชการเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ต้องมีคำตอบข้อเท็จจริงให้กับประชาชนไม่ใช่หนีสื่อมวลชนเลี่ยงตอบคำถามผิดวิถีทหารกล้าเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือความอยุติธรรมเอาเปรียบเงินภาษีประชาชนดูแคลนตำรวจทหารชั้นผู้น้อยที่กำลังปฏิบัติงานเสี่ยงชีวิตในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างตำรวจชั้นประทวนที่ปฏิบัติงานชายแดนภาคใต้ได้เบี้ยเสี่ยงภัยและค่าครองชีพเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นหรือบางครั้งยังปรากฏข่าวว่าทหารในบางพื้นที่ได้รับเบี้ยเสี่ยงภัยล่าช้าแต่คนใกล้ชิดสวกลับกินหรูอยู่สบายภรรยาฟรีเงินหลวงจ่ายสบายกระเป๋า ความฟ่อนเฟะของระบอบประยุทธ์ที่อยู่ในอำนาจมากว่า แปด ปี ก่อร่างสร้างระบบอุปถัมภ์เอื้อประโยชน์พวกพ้อง ระบบราชการกลายเป็นนายประชาชน การทุจริตคอร์รัปชันพุ่งสูง ค่าคะแนนต่างชาติ ประเมินไทย คะแนนต่ำสุดในรอบ สิบ ปี กฎหมายกลายเป็นข้อยกเว้นคนมีอำนาจ ประเทศไทยถดถอยลงทุกด้าน เพราะนายกหมดอายุคนนี้มาเพียงพอแล้ว นางสาวอรุณีกล่าว และในวันเดียวกัน นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ไพศาลพืชมงคล เรื่องภูเขาน้ำแข็งของความเน่าเฟะ ในการบริหารบ้านเมืองปัจจุบัน มีรายละเอียดดังนี้ ภูเขาน้ำแข็งของความเน่าเฟะการบริหารบ้านเมืองปัจจุบัน หนึ่ง สาวเข้าเป็นตำรวจแบบพิเศษ เนื่องจากเป็นเมียน้อยสว สอง สาวเข้าไปเป็นทหาร ให้ไปรับใช้เมียน้อยสว สาม เอาชื่อไปปฏิบัติราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรับค่าตอบแทนสูงขึ้น และได้สิทธินับระยะเวลาปฏิบัติราชการเป็นสองเท่า เอาเปรียบข้าราชการอื่น โดยตัวไม่ได้ไปทำงานจริงสี่ ใครรับผิดชอบ กำกับสั่งราชการหน่วยงานดังกล่าวนี้ และรับผิดชอบอะไรบ้าง ต่อความเน่าเฟะของระบบราชการ นี่คือปรากฏการณ์กระจุ๋มกระจิ๋มที่เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งของความเน่าเฟะที่เกิดขึ้นในระยะที่ผ่านมานี้ อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก เพราะเป็นเรื่องที่ทำลายขวัญกำลังใจของเหล่าทหารและตำรวจที่ปฏิบัติราชการเป็นอันมาก โดยเฉพาะพวกทหารผ่านศึกและทหารพรานผ่านศึกที่ได้รับเบี้ยช่วยเหลือครั้งคราวเพียงปีละ หนึ่งพัน บาท และได้ร้องขอให้เพิ่มเป็นปีละ สามพัน บาท ขอกันมาจนบางคนก็ตายไปแล้วยังไม่ได้เมื่อมาปรากฏเหตุเช่นนี้จึงกระทบขวัญกำลังใจทหารตำรวจอย่างรุนแรงมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ